สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดี
อายุ วัณโณ สุขัง
สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายติ๊กเนาะเป็นคนสารคามพี่น้องเอ้ย สารคามบ้านข่อยอากาศดีดี มื้อนี้เป็นหยังพระจันทร์คือเต็มดวงงามแท้เนาะ ฟ้าแจ้งจ่างป่างพี่น้อง หลังจากเทศกาลปีใหม่ <laughs> ผ่านพ้นไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปีใหม่กะได้ผ่านมาแล้วอะ เริ่มพุทธศักราชใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นเดือน เริ่มต้นปี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ พี่น้อง มื้อนี้ตุข่อยถืกเลข 06 พี่น้องเอ้ย ก็เลยพาเด็กๆ กินหมูกระทะ หมูกระทะอีกแล้ว เด็กน้อยมันเป็นแนว เด็กน้อยมักเนาะพี่น้องเนาะ
ซากุระบานอยู่หมู่บ้าน
มันพากันย่างหมู ย่างลูกชิ้นกิน เบิ่งหนังพี่น้อง
คำว่า
พากันเบิ่งหนังไปนำ
นั่นล่ะ ก่อนตายมันต้องได้ไป
กินไปด้วย ดูหนังไปด้วย มันเป็นของโปรดเด็กๆ พุ้นพี่น้อง เอ้ย คักแท้วะ
มึงสิพากันฟ้าวไปหยัง ท่านมีไผใกล้ตายอยู่ค่ะ ยังมีเวลาเก็บเงินอีกหลาย
หมูกระทะ ลูกชิ้น
แต่ว่าอีแหม่ม
เด็กน้อยมาก อันนี้เพิ่นว่า
ชีส บอกว่ามึงสิตายก่อนติ
อันนี้เป็นชีสบอล ว่าซั่นเด้ เขาสิทอดกินมื้อวันเสาร์ ทอดกิน
อีแหม่ม มึงสิตาย
อ่ะ ให้ย่าทวดก่อน
เป็นบ้าติ ไผสิตาย
ให้กุ้งสุกก่อนก็ได้ เอากุ้งจั่งเอากุ้งให้เรา อันนี้ เอาคือบ่ให้ย่าไปล้าง เอามาใส่บ่
คนออกมาทีละอันทีละ
ติ อันนี้ก็อย่าพึ่งค่ะเนาะ นี่เนาะ เอาไว้ก่อน
สิไปเล่นบ่ล่ะ
มันเยอะเกิน
เล่นไกลคักมึง
เออ นั่นแหละลูก
ไปกลับลูก
อันนี้
ผมไปก็เด้อ
เต้าหู้ปลา เต้าหู้ปลามีแล้ว อันนี้เลย อันนี้กุ้ง กุ้งแช่แข็งพี่น้อง อันนี้ไส้กรอกลดราคาไว้ก่อน แต่อันนี้เอาอยู่ อุ้ย มันคือหลายแล้วเหรอวะ <laughs> โอ้ย มันสิหมดบ่ล่ะ ทั้งกุ้งทั้งอันนี้ เอา บัดนั้นจั่งเอาไปเนาะ ถ้ามันบ่นั่นเฮาจั่งอันนี้ กินไปเรื่อยๆ เอาหมูเด้ง คือว่าบีบใส่ให้น้ำมันนัว อ้าว ทุกคนลืมตัวนี้แล้วเหรอ อ้าว เอาจานมาป่วย เอาจานมา สุกแล้ว เอาจานมาไปแก้ม
ต้มกระแซ่บ ป่นก็ได้ ไผสิไปบ่แน่นอนครับผม
คุณเฒ่าแม่นอนเบิ่งลูกหลาน
สิเป็นบ้า
นอนเบิ่งลูกหลานกิน
เพราะว่าเขาเอาลูกชิ้น
นี่ มีเยอะ
มันเอานี่มาถุงเดียว
มึงสิแม่แอบแม่
อันไหน
อันนี้มันมีอยู่
อันนี้น่าซื้อ
บอกว่าบ่ต้อง
มึงเดี๋ยวคือ
เออ
เปิดใจบอก
ใบเตยอยากได้
บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะเปิดใจรับมึงก็ได้ มึงลืมติคะ
กินสะใจไปเลย
<laughs>
เอา
มันเข้ากันไหมล่ะน้อง
มันมีน้ำจิ้มอยู่นั่นว่าแม่นติดเลย
อ๋อนี่ไงน้ำจิ้มเอาไปตั้งกลางลูก
ถ้าทางครอบครัวคุณ
นี่เอาอันนี้ตั้งกลาง มันอร่อยไหมน้ำจิ้มอันนี้
ทั้งที่บ่
พันท้ายรสเผ็ด
บ่ได้ฆ่าบ่ได้ตาย
อร่อยกว่าคุณนิดอีก
แต่ต้องมาใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ
อร่อยไหม
เงือดไหล
กับคุณนิด
เศร้าเศร้าเศร้าเอาเรื่องนี้ได้แล้ว
ข้อเรา
ลูกค้าเอาที่นี่
กินเบิ่งหนังกับบรรยากาศลมเย็นเย็นพี่น้อง เออสารคามเย็น ลมหนาวขนาดเลย โอ้ย ดาวเต็มฟ้า พระจันทร์ก็ยังงามเลยพี่น้อง มามาค่ะทุกคน อากาศหนาวหนาวลมว่อยๆ แบบนี้มากินหมูกระทะเบิ่งหนังนำกัน
อย่าเครียดเด้อ กูบ่
กินไปด้วยฟังเสียงธนูไปด้วย
กินดู
ลมหนาว ลมเย็น อร่อยไหมลูก อร่อยก็กิน อร่อยไหมพี่พีท อร่อยกิน เออ นั่นแหละอีแม่ เรามักอยู่ดอก
น้องมืด น้องมืด โอ๊ย
น้องมืด
น้องมืด นี่ พี่เอาตำบักหุ่งกับยำแซ่บๆ มาฝาก
พี่เตย อันนี้ตา
อุ้ย
ใช่ ตาอย่ากินนะลูก
อ้าว น้องมืดบ่ได้สั่งนั่นล่ะ แต่ว่าใจพี่เนี่ย มันเป็นคนสั่งว่าให้เฮ็ดมาให้น้องมืด พี่ก็เฮ็ดมาให้น้องมืดแล้วเนาะ
ไม่ต้องกินหรอก
กะล่าตำบักหุ่งกับ
ร้อนนะลูก ไม่กินดีกว่า
น้องมืด ครับ มื้อนี้
กินไปแล้ว
พี่จะเลี้ยงเหล้าขาวน้องมืดเอง
เนี่ย ข้างเตาเดียวเพราะว่ามันจังลูลีลูลีดี
ว่ามาเบิ่ง ภาษาเหล้าขาว
อันนี้มันสุกหรือยังนะ
น้องมืด
สุกแล้ว
พี่จะเลี้ยง